สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
ผู้ใดที่ขับอาสามาเป็นที่ไปพ่อก็ได้
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับแอดมินจะมาพูดถึง
อ่าขายบัตรครับขายบัตร
ระเบียบวาทศิลป์นะครับในการ
รอบรอบ
on tour กทมในรอบนี้นะครับซึ่งยอมรับเลยว่า
ครับรอบ ครับ เหมือนเมื่อคืนครับหกโมงขายบัตรแต่มื้อนี้สถานที่ใหญ่ครับ
คืนแรกนะครับที่หมอชิดนะครับ
เดี๋ยวหมอชิดจะกลับไปอีกวันที่สี่แล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อกลับไปผู้ใดอยู่หมอชิดนะครับ
วิกแตกจริงๆนะครับได้ รับ ความนิยมได้รับเสียง
แต่ว่าเสียดายว่าตั้งเวทีบ่ได้เต็มรูปแบบนะครับ
ตอบรับที่ดีนะครับทั้งด้านโชว์
บ่ได้เต็ม ที่ครับเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองครับ
นะครับทั้งด้านฉากเวทีอะไรต่างๆนะครับถือว่าผ่านสุดยอดมากนะครับ
แห้งครับบ่ได้ ที่เพิ่นอ่าโทรมาบอกบ่ เสียงดัง
และมาในคืนที่สองนะครับที่
สวัสดีครับอะไรครับ
รังสิตคลองหนึ่งนะครับก็ได้เสียงตอบรับที่ดีนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับจาก
ครับ เก็บทันไหมรถเอาไว้
แฟนๆหมอลำนะครับที่ติดตาม
บ่ผู้รุ่นเขาต้องเขาต้องเอาลอกกันนี่ไหมชักลอก
ผลงานของ ระเบียบวาทศิลป์นะครับก็
ไปไปไป
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่พ่อเอ๊ะก็พูดนะครับว่า
ที่ ชักลอกหรือลอกกันลำโพงกันไหม เราไหลลึกขึ้นไปรถ ไปปั๊บรถ
ดีใจนะครับที่เห็นแฟนคลับเห็นคนมารอคิวนะครับซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าชมนะครับพ่อเอ๊ะเขาบอกว่าเคยเห็นแต่เสียงอีสานเห็นแต่
มา ความ ตลาดนัดตลาดนัดใต้เวทีนะครับนี่คือตลาดนัดใต้เวที
สาวน้อยนะครับครั้งนี้มาเห็น ระเบียบนะครับพ่อเอ๊ะก็ดีใจนะครับก็ขอบคุณไป
ครับของห้างก็เป็นช่องเดิน ขวานี่ก็จะ
ถึงทุกๆคนนะครับที่
ตามบล็อกต่างๆ
เข้ามาชมมาให้กำลังใจศิลปินให้กำลังใจทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ ซึ่ง ในการ on tour ครั้งนี้นะครับก็จะยาวๆนะครับถึง ถึงต้นเดือนนะครับเมษายนดังนั้นใครที่อยากชมอยากให้กำลังใจระเบียบนะครับก็ดู
สวัสดี
ดูได้นะครับดูคิวงานได้นะครับใน
เนี่ยเนี่ยครับนี่พี่ อย่างชุดที่
เพจของระเบียบนะครับก็จะอัปเดตให้กับ
ที่ ที่พีเอ็มสิงคโปร์ที่มันเป็นคนเป็นอย่างหลวงพ่อก็อยาก
แฟนๆหมอลำได้ดูได้ชมกันนะครับ
ยังคนยังบ่ออกบ่ครับ
และก็นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่พ่อเอ๊ะก็ต้องมา
ครับ
ดูนะครับมาดูการตั้งเวท
ความ ยังอยู่ขีองแดนเซอร์นะครับถ้าฝนตกก็จะ
นะครับมาดู บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับของ ระเบียบวาทศิลป์นะครับและสิ่งหนึ่งที่แอดมินจะพูดถึงนั่นก็คือกฎเหล็กนะครับของพ่อเอ๊ะนะครับกฎเหล็กที่
ทางไหน
วางไว้นะครับ
ถามทางไหน
กฎที่พ่อเอ๊ะวางไว้นะครับก็คือห้ามศิลปินทุกคนนะครับ รับเครื่องดื่มนะครับห้ามดื่มโดยเด็ดขาดนะครับในเวลาโชว์เวลาแสดง
ยังพอว่าพอเห็นพวกถังน้ำแข็งที่บ้านเฮาน่ะ
ใครที่
ยัง
รับเครื่องดื่ม
พวกนั้นมันมีของที่เป็นคนเป็นหัวได้สำหรับเรากินน้ำเงินเฮาน่ะ
นะครับ จะมีโทษทันนะครับ พ่อเอ๊ะห้ามโดยเด็ดขาดอันนี้ต้องเข้าใจนะครับใครที่เป็นแฟนคลับหมอลำนะครับ
เนี่ยถังแบบเนี้ย อยู่บ้านเขาซื้อตั้งละสองอันพอเลย
ก็อย่าไปโทษศิลปินอย่าไปโทษ
ว่าเป็นยังพวกพักกัน อ่ะ
ทีมแดนนะครับว่าโอ้โหยิง
แต่ว่าอย่างชุดที่
ให้เครื่องดื่มก็ไม่รับไม่ดื่มอะไรประมาณนี้นะครับ
ที่พีเอ็มสิงคโปร์ที่มันเป็นคนเป็นอย่างหลวงพ่อก็อยาก
ดังนั้นสิ่งที่พ่อเอ๊ะวางกฎไว้นั่นก็คือเพื่อ
ครับมีที่โอ้ออกเทปไม่ตัวนี้
เพื่อตัวศิลปินเองนะครับเพื่อผลงานที่ออกมาด้านหน้าเวที
ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ใครให้ดื่มก็ดื่มนะครับพอดื่มแล้วมันก็ต้องเมา
ฮะ ยังก็ ไปอ่ะ
พอเมาการแสดงหรือว่าโชว์
โอ้ โอ้โอ้ที่แรกเข
มันก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ ไม่มีหรอกนะครับว่าใครเนี่ยที่ดื่มแล้วนะครับ สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงยังไงนะครับ ทุกงานนะครับไม่ว่าเฉพาะแดนเซอร์หรือว่าหมอลำ คุณทำงานอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าคุณดื่มนะครับ ยังไงงานที่คุณทำมันก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว ดังนั้นนี่ก็คือกฎเหล็กนะครับของพ่อเอ๊ะที่วางไว้
คืนได้ยินข่าวว่ารับแก้วเหล้าหน้าเวทีเหรอ ใช่ไหม หรือคนละพวก ฮะ
ซื้อมาขายตัวติ
ไปไหนกันมา
ซื้อมาขายตัว
น้ำอะไรเนี่ยทำไมสีแดง
เปรี้ยวกันเอานี่
น้ำลำไย
อันจักบาทนี่
อ่า
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ อ่าผู้ใดผู้ใดผู้ใดเห็นลูกพ่อรับเราหน้าเวทีแคปไม่พ่อในเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ให้
แต่ว่าตุลานี่คือสิกินเราว่าเป็นดอก อาบเอาบ่ลูก <laughs> เออจิมเป็นได้ดักแด้บ่
ขอบคุณค่ะ ที่มันพับได้
อ่ามีคนแคปภาพมี อ่าแดนเซอร์ระเบียบวาทะศิลป์รับเหล้าหน้าเวทีไหมพ่อใครรับสารภาพมาซะโดยดี เขียวหน่อยคือเขียวไง ฮะ เขียวหน่อยคือเขียวไงรับเหล้าหน้าเวทีอ่ะ แต่อีโจ๊กรับที่ เฝ้าไร่ใช่ไหมอีโจ๊กอ่ะ ฮะอีโจ๊กรับที่เฝ้าไร่ใช่ไหม
เกลือคือแตก
อืมโทรบอกความมาครับเอาเลย มึงอย่าว่าพ่อไม่มีตานะพ่อตาทิพย์นะ
ไอ้พ่อหนูรับมาหนูเททิ้ง
พ่อเพิ่งบอกวันนั้นนะ
หนูไว้หนูเทหนูเทจริงพ่อ
แมนบอ
เทอีหลี
อ่าแล้ว
เห็นงานแล้วหนูจะบ่กิน
แล้วไป หนูบอกเลยปฏิเสธเลยบอกว่าพ่อจ้องอยู่บอกเขาไปเลยเขาจะไม่ให้ก็แล้วแต่เขาอย่าเอาอนาคตไปเสี่ยงกับแค่แก้วเหล้าแก้วเดียว
บอเขาหลับมาเขาเททิ้ง เอาพี่เขียวให้
เตรียมตัวเก็บของไปเขียวอ่ะ ฮะเก็บของไป
เปลี่ยนนามสกุลที่พ่อ
เปลี่ยนนามสกุลท่านแล้ว
อย่าอย่ากลับไปหยัง
พระเจ้าว่าถามเพราะว่ามันดีขึ้นบ่ล่ะพูดแล้ว
เพิ่นว่าอยู่อันเอามาแล้วจะส่งคืนนะพ่อเพิ่นว่า
ไปยุเพชรโสตายเลยลูก อย่าลืมด้วยพี่น้องผู้ใดเห็นสมาชิกหรือแดนหรือตัวประกอบนักแสดงของระเบียบวาทะศิลป์รับแก้วเหล้าหน้าเวทีแคปแล้วส่งมาให้พ่อด้วยนะครับ
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหมอลำนะครับใครที่ไปชมด้านหน้าเวทีก็ขอให้เข้าใจถึงประเด็นนี้ถึงกฎที่พ่อเอ๊ะตั้งไว้ด้วยนะครับก็อย่าไปโทษศิลปินโทษทีมแดนนะครับน้องๆนะครับที่ไม่ รับเครื่องดื่มนะครับก็คงเข้าใจนะครับเหตุผลของพ่อเอ๊ะว่าทำไมถึงไม่ให้ดื่มนะครับมันมีแต่ผลเสียทั้งนั้นนะครับที่จะตามมา แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ทุกสนามทุกที่นะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ พ่อเอ๊ะจะได้ยิ้มออกจะได้ดีใจมากๆนะครับสำหรับ ฤดูกาลนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ